สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำไอติมผลไม้นะคะ
ไอติมน้ำผลไม้เหรอคะ
ค่ะ
น้ำผลไม้นี่เป็นน้ำผลไม้อะไรคะ
สกัดเย็น
น้ำผลไม้สกัดเย็นของใครคะ
น่ารัก
ของน้ำผลไม้สกัดเย็นของ Rinnara เหรอคะไหนคะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่
ต้อง ถอดฝาไว้ก่อน
น้ำผลไม้สกัดเย็น Rinnara นะคะ น้ำผลไม้ 100% เลยนะคะเพื่อนๆ
ทอด
ไหนนะคะ อันนี้เราได้พิมพ์มาจากที่ไหนคะ ใครซื้อมาให้คะ คุณแม่เหรอคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะมีแบบพิมพ์แบบนี้นะคะ
อยากใส่ เลยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่เปิดขวดให้นะคะ นี่น้ำผลไม้สกัดเย็นของ Rinnara เองนะคะ
เอาอันนี้ออกก่อน
นาราเปิดก่อนนะลูกใช่ เปิดฝาก่อนนี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสักครู่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแม่พิมพ์แบบนี้ เดี๋ยวนาราจะเท น้ำส้มลงไป
กระเด็นเลย
เพื่อนๆก็หาน้ำที่มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ อย่างเช่นน้ำผลไม้ 100% แบบนาราก็ได้ นะคะ
แม่หนูอยากปิดฝาเอง
นาราปิดฝาเลยนะคะ
หนูเห็นแล้ว
โอเคไหนลองเทดูค่ะ เทเพื่อนๆดูค่ะ
แม่หนู แม่
บอก อธิบายเพื่อนๆด้วยค่ะ เทแบบไหนคะ ว้าว พอดีเลยค่ะ
ได้อีกได้ค่ะ
นาราก็จะเป็นคนติดค่ะ
อีกได้เลยค่ะ
โอเค เอารสชาติใหม่ไหมคะ ลองไหมคะ อันนี้เป็นน้ำส้มนะคะ รสชาติแรก ส่วนรสชาติที่2นะคะ เป็นสูตร R4 แอปเปิลเขียวขิงมะนาวค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่คุณพ่อชอบนะคะ ว้าว ใส่อีกค่ะ เอาสูตรละ2ขวดค่ะ สูตรละ2ช่องค่ะ นาราก็จะเป็นคนปิด นี่นะคะแอปเปิลเขียวขิงมะนาวสำหรับคุณพ่อ นาราเลือกดูค่ะ ไหนคะ นี่เจอแล้ว ปิดลงไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นสูตรอะไรคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เป็น
เกิดที่ใครชอบ
สูตรที่คุณแม่ชอบค่ะ R2 เป็นแอปเปิล บีทรูท
แครอท
แครอทนะคะ นี่มีประโยชน์เหมือนกัน เดี๋ยวเทให้คุณแม่เลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป ว้าว นี่นะ6ช่อง สีสวยมากเลยค่ะ นาราดูค่ะ ดูให้เพื่อนๆดูค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ
จะไปสิ
เอาสูตรละ2สีค่ะ เทลงไปเลย โอเค แล้วก็นาราก็จะเป็นคนปิดไว้ไหนคะเพื่อนๆดูค่ะอุ้ย สวยไหมคะนาราคะ สวยใช่ไหมคะโอเคอันนี้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนค่ะ ตั้งไว้ก่อนโอเค ต่อไป ก็จะเป็นอีก แม่พิมพ์อีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้น้องนาราเทให้นะคะ
หล่น
โอ้หล่นก็ไม่เป็นไรลูก ค่อยๆเทมีสมาธินะคะ สีเขียวเปิดฝาเองด้วยนะคะ
เพราะว่าแม่เปิดให้
นี่เป็นน้ำผลไม้สกัดเย็น Rinnara โทรสั่งได้เลยใช่ไหมคะ หรือว่าเข้าไปดูในเพจ หรือ เพจ Instagram หรือว่า Line แอดก็ได้ค่ะ ในเพจนะคะเป็น Rinnara ตรงตัวเลยนะคะ RINNARA ค่ะ อ้าวแล้วอีกสีหนึ่งเหรอคะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะเราจะได้ไอติมสีสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะนี่ เป็นการหากิจกรรมให้นาราทำ อุ้ยไหนคะเอามาตั้ง
สวยอ่ะ
สวยไหมคะ
สวย
สวยไหมคะ นี่
ว้าวสวย
ว้าว
มาก
สวยมากเลยค่ะนาราคะ ดื่มน้ำส้มแท้ๆให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะว่าอร่อยไหม นะคะดูค่ะ นี่นะคะเป็นน้ำส้ม 100% เด็กๆทานได้เลยว้าวหมดเลยค่ะหมดเลยไหมคะ อร่อยไหมคะ นี่น้องนารานะคะดื่มน้ำส้มของตัวเองเป็นน้ำส้ม 100% เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเอานี้ไปแช่นะคะ โอเคไหมคะ
ขอดมกัน
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรานาราขาเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่แล้วค่อยมาดูนะคะ โอเคไหมลูก ไปกันเลยไปตู้เย็นเลยค่ะไปแช่ช่องฟิต
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวการทำไอติมนะคะ
ไอติมที่เราแช่ไว้เมื่อวานเหรอคะเป็นไอติมอะไรคะ
ค่ะ
เป็นไอติมผลไม้ใช่ไหมคะเราทำไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ แล้วนาราเอาไปแช่ไว้ที่ไหนคะ
ช่องฟิต
แช่ช่องฟรีซเหรอคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะโอเค
ค่ะไปกัน
โอเค
เพื่อนๆค่ะ
ขา
มาดูกันเลยนะคะ
ไปดูไอติมผลไม้กันเลยใช่ไหมคะโอเคเปิดเลยค่ะฮึบ
ค่ะ
ว้าว เฮ้ยสวยมากเลยอะแข็งหรือยังคะ
แข็งแล้ว
แข็งหรือยังคะ
แข็งแล้วค่ะ
แข็งแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาไปแช่น้ำนะคะแล้วก็ละลายแล้วดึงออกนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ นาราขา
ค่ะ
นาราเอามาวางไว้ที่โต๊ะแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไอติมแช่ลงไปในน้ำนะคะ นี่แช่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ละลายนิดนึงเพราะว่านาราจะได้ดึงออกได้ลองดึงดูได้ไหมคะ ดึงขึ้นเลยปึ๊บ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนค่ะแช่ไว้ ลองดึงดูลองดึงดูค่ะ
ดึงส้มก่อน
ดึงส้มก่อนของนารานารา มีส้ม เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บช่วยกัน พอดึงมาให้ อึ๊บอุ้ย เป็นไอติมส้มนะคะ ไอติมส้มที่น้ำส้มที่ทำมาจากน้ำส้ม Rinnara ใช่ไหมคะ น้ำส้มสกัดเย็น 100% ของ Rinnara อร่อยไหมคะไหนชิมดูชิมดูให้เพื่อนชิมดูให้เพื่อนชิมดูโอ้โห มีประโยชน์นะคะเด็กๆเพราะว่าเป็นน้ำส้มเป็นไอติมที่ทำมาจากน้ำส้มแท้ 100% เลย ส่วนของคุณพ่อก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นอันนี้ของใครคะ ของคุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อชิมหน่อยค่ะ ฮึบ นี่เด็กๆของคุณพ่อนะคะก็จะเป็น สูตร R4 นะคะแอปเปิลเขียวขิงมะนาวเดี๋ยวคุณพ่อชิมก่อนนะคะ ฮึบ เข้มข้นนะคะ อร่อยมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อนของคุณพ่อวางไว้ก่อนเดี๋ยวของคุณแม่เปิดของคุณแม่ดูค่ะสีอะไรคะ ของคุณแม่เป็นสี นี่ของคุณแม่ค่ะเอ้า ของคุณแม่เป็นสีแดง
ขอชิม
สีแดง
นะขอชิมกันนะ
ได้ค่ะของคุณแม่เป็นสูตร R2 ค่ะ R2 ก็จะมีแอปเปิลบีทรูท
อะไร อะไร
ใช่ค่ะแอปเปิลบีทรูทแล้วก็แครอทค่ะ นี่อร่อยเลย
อันนี้ไม่ใช่กัน
อันนี้อะไรคะอันนี้ลองดึงดูค่ะ ลองดึงดูนะคะเอาให้เพื่อนๆดึงได้ไหมคะเอาเพื่อนๆดึงค่ะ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 อึ๊บ
อร่อย
ดึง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  เอาช่วยกันดึงดึงค่ะอึ๊บอุ้ยอุ้ย เป็นล่มเลยอ่ะลองดึงขึ้นมาเลยค่ะ เอาสี orange ก็ได้ค่ะอ่ะเพื่อนๆดึงค่ะอึ๊บเอากินเลยกินเลยกินเลย กัดกินเลย อุ้ยเป็นล่มเลยอ่ะ แบ่งให้เพื่อนๆ
มีสองรสเลย
แบ่งให้เพื่อนๆกินหน่อยค่ะ ว้าวนี่นะคะเพื่อนๆโอ้โห
แม่ไอติมเยลลี่เลยอ่ะ
เหมือนไอติมเยลลี่เลยอ่ะเป็นไอติมที่มีประโยชน์ เพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ใช่ไหมคะ
ไอติมเยลลี่ไม่มีประโยชน์
จ้า อ่ะวางไว้ก่อนสวัสดีเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายก่อนนะคะ อย่าลืมฝากร้าน Rinnara น้ำผลไม้สกัดเย็นด้วยนะคะ โอเคไหมคะ วางก่อนลูกสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามชมช่อง Rinnara Channel นะคะ แล้วก็ร้านน้ำผลไม้สกัดเย็น Rinnara ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย